ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับผมก็ยินดีต้อนรับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับยามเย็นครับพี่ก็ รับชมพระกันเนาะรอบค่ำครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับ ติดต่อผมช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับ ธนาคารออมสินครับผม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ แปด เก้า ศูนย์ ครับ ชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ รายการแรกวันนี้ผมมานำเสนอครับเป็น พระใหม่ๆครับนี่คือเหรียญหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับเป็นด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณครับนี่คือเหรียญเลี่ยมเดิมๆครับเป็นพระใหม่ๆเนาะพี่เนาะก็ ยังกิฟอยู่เลยครับไม่ได้ใช้เลยครับเหรียญนี้ถือว่าสวยมากครับ เป็น รายการที่หนึ่งนะครับก็ รับชมได้เลยครับ รายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทครับพี่เป็นหลวงปู่ฤาษีลิงดำวัดท่าสุงครับ วัดนี้ที่ผมเคยไปเล่นดนตรีนะครับอ่า อ่าเป็นงาน ชาปนกิจเนาะเจ้าเจ้าอาวาสวัดท่าสุง ไม่ใช่หลวงปู่นะครับเป็น อ่าต่อจากหลวงปู่มาอีกมีมรณภาพอีกหนึ่งท่านครับก็ ผมเอาดนตรีไปเล่นมาครับ พิพาทมอญเนาะพี่เนาะก็ ไปเจอพิพาทที่อุทัยด้วยนะครับ เป็น ของครูทัศนัยครับพินพาทเนาะ ก็วงผมวงพิจิตรวงเด็กน้อยครับไปเล่นกันครับ รายการนี้สามร้อยบาทเป็นรายการที่หนึ่งครับ วัดใหญ่มากครับถึงขั้นต้องมีรถวิ่งครับเขาเรียกว่ารถอะไรนะรถสนามวิ่งครับ รายการต่อไปเป็น หลวงพ่อผางครับพี่ มีสมเด็จองค์ปฐมมีห้องต่างๆเยอะเลยนะครับก็ นั่งวิปัสสนาแล้วก็โรงครัวนี่ใหญ่มากวัดท่าสุงนะครับรายการนี้เป็นภาษาอีสานครับหลวงพ่อผางเหรียญสวยเลยครับเหรียญนี้ครับ รายการนี้ผมขอที่ สามร้อยบาทครับพี่เป็นรายการที่สองครับเป็นปีหนึ่งสองนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญหลวงพ่อผางนะครับก็สวยเดิมๆครับพี่ เอฟ ซี ท่านใดชอบ ปิดได้เลยครับพี่พระแบบนี้เก็บไว้ก่อนครับสวยๆแบบนี้นะครับ รายการต่อไปเป็นพระสายเหนือครับพี่ดูครับนี่คือพระ อ่าพระคงลำพูนนะพี่เนาะดูนะครับ รายการนี้สวยมากครับเนื้อออกสีดอกจำปีครับพี่ดูนะครับแล้วก็ มี นี่ครับดูครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างครับแต่องค์นี้ก็ติดนะครับก็ ดูครับแล้วก็ ดูการวางมือครับ องค์นี้ถือว่าน่ารักเลยนะครับก็ใช้ได้เลยทีเดียวครับพี่เป็นรายการที่สามครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่ รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับพี่ เป็นรายการที่สามนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะครับมาเป็นพี่ดูนะครับ นี่คือ สมเด็จครับก็สมเด็จโตพรหมรังสีครับองค์นี้เป็น วัดบางขุนพรหมเนาะพี่เนาะ นี่ครับมีหยกแดงครับ หยกแดงหรือไปเปื้อนอะไรแดงๆมา ดูนะครับแม่รายการนี้ผมขอที่ ห้าร้อยบาทครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่ เป็นรายการที่สี่ครับต่อไปเป็นรายการที่ห้านะครับห้าร้อยบาท ครับรายการนี้นะครับเป็นปูฤาษีครับพี่ดูให้ดีครับเป็นเก่าๆเลยครับพี่เป็นเนื้อชินนะครับดูครับเป็นพระกุด้วยนะครับเนี่ย ก็เนื้อชินเก่าๆ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับดูนะครับ รายการนี้มียันมีจานด้วยครับก็ รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทครับ เป็นรายการที่ห้าครับ ต่อไปเป็น รายการที่หกครับเป็นสมเด็จวัดเกศไชโยครับ ของที่เมืองอ่างทองนะครับ รายการนี้ก็ถือว่าเป็นของเก่าครับ เมืองอ่างทองนี่บอกเลยว่าเป็นเมืองแห่งนักรบครับก็คุณนายขนมต้มครับปาโมกครับแล้วก็ ขุนรองประหลัดชูนะครับ นี่ครับ รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับพี่ เป็นรายการที่หกครับต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะครับมาเป็นดูครับเป็นพระปิตาครับพี่องค์นี้ก็เนื้อมันดีนะครับรายการนี้ผมขอที่ อ่าขอที่สองร้อยบาทครับพี่เป็นพระปิดตาด้านหลังมียันแปลกๆครับพี่ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับราคานี้เบามากครับพี่ ดูนะครับ เป็นรายการที่เจ็ดครับต่อไปเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดมาเป็น ดูนะครับรายการนี้เป็น ซุ้มก่อนะครับดูครับ รายการนี้คือซุ้มก่อครับก็สองร้อยบาทสภาพนี้ครับ เบาเหลือเกินนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนี้เป็น หลวงพ่อพรหมนะพี่ดูนะครับเป็นพระปั๊มสภาพใช้ครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ ถือว่าเป็นพระเกจิ จังหวัดนครสวรรค์เนาะพี่เนาะก็วัดช่องแคเนี่ยผมเคยไป เล่นดนตรีเหมือนกันนะครับ นี่ครับก็หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ รายการนี้ ผมขอที่ แม่ขอสักหกร้อยบาทนะพี่องค์นี้สวยมากครับ พระถึงแม้ผ่านการใช้มาแต่ว่าพระองค์นี้ดูง่ายครับพี่ สวยครับมีระฆังครับ ดูนะครับ เบาเหลือเกินครับพี่ราคานี้ครับมานี่พระองค์นี้สวยมากครับดูนะครับ หลวงพ่อพรหมนะวัดช่องแคครับใครชอบปิดได้เลยครับหกร้อยบาทครับพี่รายการนี้เป็นรายการที่เก้าครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะครับมาเป็นนางกวักครับดูครับ พี่ดูให้ดีครับนี่คือนางกวักเนื้อเก่าๆครับ อ่า เขาเรียกว่าเปียก เปียกอ่าขี้ผึ้งนะครับสีผึ้งครับรายการนี้เป็นนางกวักเก่าๆครับพี่ รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่ นี่คือนางกวักหลวงพ่อเดิมเนาะขี่ขี่สิ่งด้วยนะครับ เป็นรายการที่สิบครับต่อไปเป็นสิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหลวงปู่ภูวัดท่าล่อครับหลวงพ่อหินนะครับ นี่คือหลวงพ่อหินนะครับแล้วก็ วัดท่าล่อครับด้านหลังเป็นชลวันครับแล้วมีอุโบสถครับ รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทครับพี่เป็นผาแท้ดูง่ายนะครับ นี่นะครับใครชอบปิดได้เลยครับนี่คือ เมืองพิจิตรครับต้องมีชลวันครับนี่ ดูชลวันสวยมากครับ เป็นรายการที่สิบเอ็ดครับต่อไปสิบสองครับพี่ดูครับ ใหม่แต่เก่านะพี่ดูให้ดีครับเนื้อเนี่ยขาวๆไม่ใหม่ครับแต่ว่าเวลาเราส่องไปนะครับจะเห็นมวลสารเนี่ยว่าเก่าครับแล้วก็ คลาสสิกครับพี่คราบแป้งคราบอะไรมาอย่างกระบังคุณพรมเลยครับนี่คือวันทาเสมานะครับ พระวันทาเสมาหายากครับพี่ไม่ค่อยเจอครับ ของผมเนี่ยประมาณสัก สามร้อยกว่า อี พี องค์นี้น่าจะเป็นองค์ที่สามที่สี่เองนะครับก็ ไม่เยอะครับพี่ ไม่ค่อยเจอครับ รายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่สิบสองครับต่อไปสิบสามครับพี่ดูครับนี่คือช้างนะครับของช้างเลยเป็น อ่าเขาเรียกว่า ขนายช้างครับก็ช่วงต่อจากงาเป็นกระดูกช้างครับช่วงกรามครับเรียกกรามช้างเนาะขนายเขาเรียกขนายครับก็เหมือนงาครับพี่เอาไว้ปัดเสนียดได้ครับรายการนี้ติดตัวไว้ได้ครับพี่ดูนะครับ มานี่เขาเจียระไนมานะอ่าใครชอบนะรายการนี้นะผมขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ เนี่ยครับแล้วนี่ก็เป็นหินนะ อันนี้เป็นหินที่เขาเขาเรียกว่าหินอะไรผมไม่แน่ใจนะ แหมใครรู้นะพี่ดูเขากลึงมาเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คนโบราณโบราณทำกันไว้ครับ เป็นหินเก่าๆ รายการนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่ากันครับ เอฟ ซี ที่ไหนชอบปิดได้เลยครับ แต่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ธรรมดาครับ หินผมเนี่ยมีมาเนี่ย มาแบบนี้เลยนะพี่ เยอะมากนะพี่ดูครับ ใครชอบปิดได้เลยพี่อันนี้งาช้างนะเป็นงานะเขาเรียกว่าขนายช่วงต่อจากงาใครชอบราคานี้เลยครับพี่ เยอะมากๆครับพี่ โอ้โหเป็นดก ร้อยกว่าอันครับ ผมมีเยอะครับพี่ก็ของดีๆครับเดี๋ยวกะว่า เนี่ยเอาไปเลี่ยมเป็นประคำได้เลยพี่ร้อยแปดได้เลยเนี่ยสีดำๆเนี่ยเป็นหินนะครับเนี่ยหินเก่าๆครับนี่เนี่ยพี่ดูครับนี่ เอาฝนทองนะเอาทองฝนนะครับติดด้วยครับทองฝนติดเขาเรียกว่าหินอะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจนะ อ่ะ รายการต่อไปครับเป็นพระรอดลำพูนนะครับพี่ดูครับเป็นพิมพ์เล็กครับ ไม่ค่อยเจอครับพี่นานๆมาครับพิมพ์ใหญ่นี่ก็หายากแล้วนะของผมครับ รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทครับเป็นพระรอดลำพูนนะครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบ พี่ปิดได้เลยนะครับก็ เป็นของดีของเก่าครับ รายการต่อไปครับเป็นพระล่วง อ่านั่งหลังลิ่มนะครับดูครับ รายการนี้ก็ผิวหิ้งเดิมๆครับ ผมขอที่สามร้อยบาทนะครับถ้าปัดสวยมากครับพี่ พระรายการนี้ปัดสวยจริงๆครับ เป็นรายการที่สิบหกครับต่อ สิบหก สามร้อยบาทต่อไปเป็นสิบเจ็ดครับพี่ดูพระนอนครับ เป็นพระประจำวันวันนอนนะครับก็เขาเรียกว่าปางสายญาตินะพี่เนาะ รายการนี้เป็นสองสี่กว่าแน่นอนครับเป็นหล่อโบราณเก่าเดิมครับรายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทครับ ใครชอบปิดได้เลยครับ นี่ครับ ตอนนี้นี่แก๊งไอติมผมนี่เข้าที่แล้วนะครับ เดี๋ยวได้เรื่องครับพี่ <laughs> กำลังซนนะครับเด็กเล็กครับพี่ รายการต่อไปเป็นพระลีลายืนนะครับ นี่เป็นกุกำแพงเพชรครับก็ ของดีของเก่าครับนานๆจะมาครับพี่เนื้อแข็งมากครับ เหมือนหินเลยนะพี่ แก่งอย่างหินครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับพี่ ใครชอบปิดได้เลยครับ เป็นรายการที่สิบแปดครับต่อไปสิบเก้าครับพี่ดูนะครับ สิบเก้านี้เป็น น่าจะเป็นหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ดูนะครับผมดูแล้วนะแต่ว่า เป็นพระสภาพผิวหิ้งเดิมๆรายการนี้ขอที่ สามร้อยบาทครับ ไม่ได้ปัดไม่ได้อะไรเลยนะปล่อยเดิมๆเขานะครับก็ถ้าปัดคราบออกเนี่ยคมชัดแน่นอนครับ เป็นรายการที่สิบเก้าครับต่อไปยี่สิบครับพี่ดูให้ดีครับยี่สิบนี้เป็นพี่ดูนะครับ นี่คือ อ่าสองห้าหนึ่งเจ็ดครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับเหรียญคมมากครับปีหนึ่งเจ็ดครับผมเพิ่งเคยเห็นนะพี่เหรียญแบบนี้ครับใครชอบปิดได้เลย รายการนี้เบาเหลือเกินครับพี่ชอบปิดได้เลยครับพี่ นะครับเขาบันไดอิฐเนาะหลวงพ่อแดงครับปีหนึ่งเจ็ดครับผมขอที่สี่ร้อยบาทครับพี่สภาพนี้ครับ เนื้อนี้เพิ่งเคยเห็นนะครับรายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่ดูครับนี่คือสังกัจจายหลวงพ่อเดิมครับ เป็นของดีของเก่าครับดูครับ รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทครับพี่ เอฟ ซี ท่านใดชอบพระเก่าปิดได้เลยครับ รายการต่อไปครับเป็นรายการที่ยี่สิบสองครับยี่สิบสองนี่เป็นพระพิฆเนศครับ องค์นี้เป็นพระพิฆเนศเนื้อเก่าๆครับเนื้อเนี่ยผมบอกเลยว่า ยังกับเมกสิทธิ์เมกพัทเลยนะครับแต่ว่าเป็นพระพิฆเนศครับดูครับรอแบบนี้เลยครับ รายการนี้สองร้อยบาทครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับก็ บ้านไหนมีก็คิด สิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับเพราะว่าบ้านผมเนี่ยมีอยู่แล้วครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสองเหรอ ยี่สิบสองนะพระพิฆเนศต่อไปยี่สิบสามเป็นต้มหู ต้มหูเก่ายุคอยุธยาครับ นี่ครับผู้หญิงอยุธยาสมัยก่อนเนี่ยใส่ต้มหูแบบนี้นะครับ นี่ขุดได้นะครับพี่ได้ที่พิษณุโลกครับ รายการนี้ก็ขอที่สองร้อยบาทครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบความเก่าปิดได้เลยครับดูนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสามครับต่อไปเป็นยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่มาเป็น สมเด็จครับพี่ดูนะครับ รายการนี้ครับเป็นสมเด็จโตพรหมรังสีครับก็ เป็นลงรักเปียกทองครับดูครับแล้วก็ดูรักชาติครับสีออกแลบน้ำตาล ออกเลือดหมูแบบนี้เลยครับ รายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทครับพี่ใครชอบปิดได้เลยครับ รายการต่อไปครับเป็น ดูนะครับเป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับอยู่ในกรอบเดิมๆรายการนี้ไม่ไม่แกะนะพี่ผมขอที่สามร้อยบาทนะครับ ดูนะครับ สามร้อยบาทครับพี่หลวงพ่อทบครับ รายการต่อไปครับเป็น พิสมรครับพิสมรเนี่ยน่าจะเป็นของหลวงปู่ศุขหรือเปล่าแล้วมีเปียกทองครับ ยุคเนี่ยผมบอกเลยว่ามียุค แม่ จะว่ายุครัตนะก็ว่าได้ครับสีทองแบบนี้ครับพี่รายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับพี่สมรนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนชอบปิดได้เลยครับพี่ เป็นรายการที่ยี่สิบหกครับต่อไปเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดมาเป็นเหรียญนะครับนี่ครับ หลวงพ่ออะไรเนี่ย ชนะชนะธรรมนะครับดูครับแม่ ธรรมะย่อมชนะอธรรมแม่ หลวงพ่ออะไรผมไม่แน่ใจนะ วัดหัวคูวรารามครับเหรียญนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ เบาเหลือเกินครับ รายการต่อไปครับเป็น ดูนะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินพี่นานๆมาครับ ไม่ค่อยมีแล้วนะครับสวยๆแบบนี้ครับก็รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทครับจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับดูครับ จอบเล็กครับ นี่ครับสองสี่ห้ากว่าครับพี่ ยุคปู่ย่าตายายเราครับแบบนี้เลยนะครับก็มีตะไบบุ้งแทงเก่าๆใครชอบพี่ปิดได้เลยครับ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดครับต่อไปเป็นยี่สิบเก้าครับพี่วันนี้มีทีเด็ดนะครับมี อ่า เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูทีเด็ดนะครับ มีงาช้างครับสองชิ้นครับพี่ผมจะให้ดูนะครับรายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทครับพี่เป็นนางพญานะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดครับต่อไปเป็นยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าใช่ไหมอ่าอันนี้สามสิบนะพระนอนครับเป็นองค์ที่สองครับพี่ดูครับวันนี้มาสององค์เลยครับ ก็สามร้อยบาทครับพี่ เป็นรายการที่ยี่สิบ สามสิบนะอ่า ต่อไปเป็นสามสิบเอ็ดครับพี่ดูนะครับ สามสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ อ่าพี่ดูให้ดีครับเหรียญนี้นะครับผมจะให้ดูใกล้ๆแบบใกล้ชิดเลยนะครับ เหรียญนี้พี่ดูครับ มีเห็นไข่ปลานะพี่ดูครับ ไข่ปลาอยู่ด้านข้างเลยครับแบบนี้เลยครับ ใครชอบปิดได้พี่รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับหลวงพ่อทบนะครับ สองสี่กว่าครับรุ่นเดียวกับเหรียญประจำวันเนาะสองสี่เก้าหก รายการนี้เป็นหลวงพ่อแก้วนะครับดูครับดูหลวงพ่อแก้วครับเหรียญนี้คมมากจังหวัดระยองครับ วัดละหารไร่นะครับก็ เป็นพศสองห้าห้าแปดครับรายการนี้สองร้อยบาทครับเป็นพระใหม่นะครับ รายการที่ สามสิบสองครับต่อไปเป็นสามสิบสามครับพี่ สามสิบสามเนี่ย เป็นพระครูสุนทรครับแม่หลวงพ่ออะไรผมยังไม่แน่ใจเลยนะพี่ ก็ ร้อยเอ็ดครับนานๆมาพี่รายการนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ดูนะครับเบาเหลือเกินครับพี่ แล้วก็เหลือสองรายการอ่ะ รายการอ่ะหลวงพ่อทบมาให้หมดครับรายการนี้เหรียญหลวงพ่อทบเลี่ยมเก่าเดิมครับพี่คราบเทียนยังอยู่ครับ รายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบพี่ปิดได้เลยครับพี่ ป้านี่มาดูง่ายๆครับดูครับเหรียญนี้ครับ ราคานี้เบามากครับพี่เบาเหลือเกินนะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ เก่งมากครับหลวงพ่อทบนี่สายเหนียวครับสายเหนียวเพชรบูรณ์ต้องมีครับพี่ คนอยู่เพชรบูรณ์ถ้าไม่มีหลวงพ่อทบเนี่ยถือว่าไม่ใช่คนเพชรบูรณ์นะครับ เป็นรายการที่ สามสิบสี่ใช่ไหมต่อไปเป็นสองรายการสุดท้ายครับพี่ดูครับดูให้ดีนะครับ สองรายการสุดท้ายรายการนี้ครับเป็น หลวงพ่อเงินครับเป็นแกะแบบชาวบ้านพี่ดูนะครับคือพิมพ์ชาวบ้านแกะ แกะนมแกะนาแล้วนะพี่สีออกดอกจำปีครับพี่ดูครับ รายการนี้คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ แกะเป็นเป็นงาช้างแกะนะพี่เฉพาะงาช้างเนี่ยมีพุทธคุณอยู่แล้วครับพุทธคุณนี่ร้อยแปดเลยนะครับก็ งาช้างไม่ธรรมดานะครับก็ พี่ดูครับเราองค์นี้เอางาช้าง ชาวบ้านแกะเป็นหลวงพ่อเงินครับดูครับ นี่ครับ สวยมากนะพี่ผมบอกเลยว่ารายการนี้เบามากครับพี่ ผมขอที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับแกะแบบนี้ครับพี่เนื้อออกสีดอกจำปีแล้วมันมากครับ แห้งจนมันเลยนะครับแล้วก็พี่ดูนะครับนี่คืองาช้างแท้ๆครับงาช้างเนี่ย พุทธคุณ ปัดเสนียดปัดอะไรได้หมดเลยครับแล้วก็ช้างเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นสัตว์ใหญ่ครับ สัตว์ใหญ่ก็คือว่า มีเทวดาคุ้มครองนะครับช้างนะครับก็ไม่ใช่ว่างาช้างเขาเนี่ยจะไปตัดเขาง่ายๆนะครับ ไปได้ไม่ถึงตัวหรอกพี่ เละตรงนั้นครับถ้าเกิดไปจะไปตัดงาเขานะไม่ไม่ได้ง่ายๆนะถ้าเขาไม่ล้มเนี่ยไม่ได้นะครับ แล้วช้างเนี่ยอายุยืนนะครับผมบอกก่อนครับ แล้วก็วันหนึ่งกินเยอะครับพี่ช้างครับ ชอบกินอ้อยกินกล้วยแล้วก็กินหญ้ากินอะไรต่างๆครับกินน้ำวันนึงน่าจะเป็นแกลลอนนะพี่ <laughs> ไม่ธรรมดาครับ แล้วหลวงพ่อเงินครับสวยมากครับพี่รายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เอฟ ซี ท่านใดชอบ พี่ปิดได้เลยนะครับเป็นของดีของเก่าครับ ก็ ของเก่าเก็บนะพี่เนาะ ชอบปิดได้เลยครับราคานี้เบามากงาช้าง สุดยอดครับพี่รายการต่อไปครับรายการนี้ใหญ่หน่อยครับพี่ดูนะครับ องค์นี้ก็ใหญ่ขึ้นมาครับใหญ่มาเท่าหนึ่งเลยนะพี่ รายการนี้ เป็นงาช้างครับหลวงหลวงพ่อเงินนะพี่ รายการนี้ สองพัน บาทครับพี่เป็นรายการปิดท้ายของวันนี้นะครับดูครับ โอ้โหดุนใหญ่เหลือเกินนะพี่ โอ้โห ดูนะครับ มาแบบนี้เลยครับเนื้อมันมากครับพี่ออกเนื้อมันเทศครับ ออกแบบเขาเรียกว่าสีแบบนมข้นนะครับออกดอกจำปีครับ มาเป็นสีดอกจำปีครับ งาช้างครับองค์ใหญ่ครับพี่ องค์นี้เนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยบาทก็สวยครับองค์นี้ก็น่ารักแล้วใหญ่ด้วยครับ มานี่ ดูครับรายการนี้ผม สองพัน บาทถือว่าเบาจริงๆครับพี่ เอฟ ซี ท่านใดชอบก็ปิดได้เลยครับเป็นรายการปิดท้ายไฮไลท์ของวันนี้นะสุดยอดจริงๆครับพี่เป็นงาช้างแกะหลวงพ่อเงินครับบอกเลยว่าไม่มีมาง่ายๆนะพี่เนาะ ก็ งาช้างดุนหนึ่งเนี่ยผมบอกหลายตังค์นะครับพี่ งาช้างเนี่ยแพงกว่าทองนะครับ อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทองค์เล็กองค์ใหญ่ สองพัน บาท ครับผมก็ อี พี นี้จบลงครับพี่ ก็ขอขอบคุณ พี เอฟ ซี นะครับทุกท่านเลยครับที่เข้ามารับชมครับก็ขอบคุณจากใจครับแล้วก็ วันนี้หมดเวลาครับพี่ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวผมไลฟ์ทุกวันไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายจะเย็นยังไงผมลงแน่ครับคลิปเช้าเย็นเลยครับพี่เอาแบบนี้เลยครับเพราะว่าพระผมเนี่ยเยอะมากครับแล้วก็ค่อยๆไลฟ์ไปเนาะพี่เนาะ ค่อยๆครับ ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ